สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเซียนส่องเช่นเคยนะคะ เซียนส่องไปได้ที่ดีที่เด็ดมาฝากอีกแล้ว คุณพ่อคุณแม่ จังได๋ผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นทีเด็ดอีกแล้วค่ะ บอกแล้วเซียนส่องบอกแล้วแฮงใกล้มื้อใกล้เว็นเข้ามานะคะใกล้เข้ามาเรื่อยๆเซียนส่องก็แฮงไปได้ที่ดีที่เด็ดมาฝากคุณพ่อคุณแม่อีก ยิ่งใกล้ยิ่งแม่นคลิปนี้บอกได้เลยว่าเอาใจแฟนคลับ FC เนาะทางช่องบุญนำโชคแน่นอนนะคะ เพราะว่าคือจังที่บอกทุกคลิปละเวลาจิมานำเสนอแนวทางเลขวิ่งนี่คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องบุญนำโชคตื่นเต้นตื่นอกตื่นใจนะคะมักแฮงว่าสั่นเลขวิ่งนี่เอามาให้แม่หลายๆโลดมองได้ดีมองได้เด็ดมองได้ว่าแม่นจัดมาเซียนส่องแม่รออยู่ว่าสั่นเด้เฮาเซียนส่องก็ไปได้มาไปเห็นมาก็ฟ้าวตัวบัตรที่นี่ฟ้าวออกมานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณากันนะคะย่าน FC เอาไปหยิบไปจับบ่ทันวันนี้ก็วันที่9แล้วนะคะ10 11 12 13 14 15 16เหลืออีก7มื้อเอ้าเหลืออีกสัปดาห์เดียว เขาก็จะได้ลุ้นเลขรัฐบาลไทยกันอีกลดตัวนี้คุณพ่อคุณแม่เอา นึกว่ามันยั่งหลายมืออยู่ที่ไหนได้อีกไม่กี่วันนี้นะคะก็จะได้รวยอีกแล้วสันดีโอ้ เอาคลิปนี้นะคะก็คือจังทีเว้าไปนะคะก่อนเปิดคลิปมานั้นเนาะว่าเป็น ที่ดีที่เด็ดนะสำหรับ เลขวิ่งนะคะเซียนส่องไปได้เลขวิ่งดีๆเด็ดๆมา ได้ยินว่างวดเมื่อกี้นะคะ เพิ่นแล่นไปแล้วเพิ่นมาราธอนนะ10 ล้านว่าสั่นวิ่ง9 10 ล้านบาทว่าสั่นบ่แม่นวิ่ง90 ล้านดิคุณพ่อคุณแม่วิ่งเลข9หั่นนะ10 ล้านแต่ว่าแนวทางนี้นะคะเพิ่นบ่ได้บอกเด้อว่าเป็นบนเป็นล่างนะคะเพิ่นลงทุนเลขวิ่งก็จริงนะคะแต่ว่าเพิ่นจะไปทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่ว่าจะฟันมาแค่เม็ดเดียวนะคะตัวเดียวโดดๆเลยนะคะไปทั้งบนทั้งล่าง เว้าถึงว่าถ้าผู้ใดเป็นสายวิ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่ ได้เลขวิ่งมา1โตแค่1หางนี่ คือติดทั้งบนทั้งล่างเท่าๆกันนะคะบ่ว่าจะออกบนกะมีกำไรหรือว่าออกล่างกะมีกำไรเพียงแค่ว่าถ้าไปออกบนนี่กำไรจะได้น้อยลงเนาะแต่ว่าถ้าออกล่างกำไรก็จะหลายขึ้นนะคะแต่ถ้าวิ่งเท่าๆกันนะคะวิ่งบนท่อกันวิ่งล่างท่อกันนี่ยังไงก็มีกำไรนะคะจังใดก็บ่ขาดทุนนะคะเพราะว่าเพิ่นฟันมาแค่เม็ดเดียวโตเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับเลขวิ่งในแนวทางนี้เนาะ FC บางท่านก็จะเห็นหน้าปกแล้วล่ะ เลขวิ่งนะคะเพิ่นตั้งซื้อมาจั่งซี้เซียนส่องกะขอเว้าตาม เจ้าของตัวเลขเนาะที่เพิ่นปล่อยออกมาให้นะคะกะจะบอบิดเบียนนะคะบอตั้งชื่อใหม่นะคะเอาชื่อเก่าที่เพิ่นให้มาละกันก็คือเลขวิ่งสายทหารของแท้นะคะวิ่งแต่ละงวดนี่10ล้านบาทขึ้นไปนะคะคือจังที่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็วิ่งเก้าไป10ล้านนะคะเลขล่างก็ออก79นะคะเพิ่นก็ได้กำไรหลายเติบนะคะเพราะว่างวดเมื่อกี้มันออกล่างเนาะคุณพ่อคุณแม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกะมีเทิงมาบนมาล่างนะคะแล้วแต่นะคะเพิ่นบ่ได้ฟิกมาว่าเป็นเลขวิ่งอีหยังเนาะแล้วก็ขอฝากแน่นะคะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางนี่ แนวทางเลขวิ่งที่เซียนส่องจะเว้าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ฝากถึง FC เนาะที่รอคอยนะคะที่เด็ดเลขวิ่งอีกที่เด็ดหนึ่งนะคะที่ทากันหลายเลขวิ่งออกไม่ประสงค์ออกนามนี่ได้ไปแล้วนะคะกะสิ้นสุดการรอคอยไปแล้วนะคะแต่ว่าอีกที่เด็ดหนึ่งว่าสั่น เลขวิ่ง15ล้านค่ะนะเซียนซองว่าสั่นเด้ ถามเซียนซองย่ำใดก็มีแต่หล่อเลี่ยนเซียนซองนี่ <laughs> ว่าเป็นหยังคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าเซียนซองเขียนผิดอีหลีนะคะยังบ่มาเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนซองกับถาคือกันนะคะขอฝากไว้น้ำแน่เนาะขอตอบคำถามในคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าสิให้ไปตอบเบิดทุกคนกะคือบ่ไหวนะคะเพราะว่า FC เพิ่นล่อหลาย ลงคลิปยังไปกะมาคอมเมนต์ถามมาไปเซียนซองแม่ย่านแม่พลาดอหยังสินะคะยังไม่มานะคะเว้าถึงว่างวดที่ผ่านมาที่เพิ่นเปิดโตมาให้นี่ก็คือใกล้ๆพุละใกล้ๆมือเลขออกแน่นะคะน่าจะได้ก่อนหวยออกน่าจะ 2-3 วันประมาณนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่ถ้าเซียนซองใดมาแล้วกะจะฝากออกมานำเสนอเด้อจ้ะแต่มือนี้ขอแจ้งว่ายังไม่มานะคะเฮากะเบิงที่ดีที่เด็ดอันอื่นไปก่อนเนาะทากะทาเบิงเอานะคะหามันมาตรงกันแน่กะว่าไปนะคะอ่ะวนเข้ามานะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะเลขวิ่งสายทหารของแท้แน่นอนว่าสั่นเพิ่นว่ามาจังซี่เซียนซองก็เว้าตามเพิ่นโลดละไปนะคะ วิ่งตัวเดียวฟันมาเม็ดเดียวนะคะสำหรับงวดวันที่16มีนาคม2567นะคะเดี๋ยวเซียนซองขอเขียนก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่ สั่งซื้อตามเพิ่นเลยแล้วกันเนาะ เลข วิ่ง สาย ทหาร สะกดก่อนนะคะ ต้องมีคำว่าของแท้เด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับแนวทางเลขวิ่งสายทหารนะคะของทางช่องบุญนำโชคของทางเซียนซองที่เอามานำเสนอของทางทีมงานเฮาจะต้องมีคำว่าของแท้นะคะถ้าบ่แม่นของแท้นี่บ่แม่นของทีมงานเด้อเพราะว่า เลขวิ่งสายทหารนี่มันมีหลายเนาะคุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามแนวทางตัวเลขเบิ่งหลายๆช่องกะน่าจะพอได้ยินมาอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าของแท้นี่บ่แม่นของเซียนซองเด้อคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เขียนตามเพิ่นนะคะเพิ่นเขียนว่าของแท้เฮาก็ต้องเขียนของแท้หั่นละเนาะเอา สำหรับงวดนี้นะคะ เลขวิ่งนะคะ วิ่ง บนล่างนะคะเพิ่นลงทุนทั้งบนทั้งล่างเท่าๆกันนี่ฟันเม็ดเดียวนะคะงวดนี้เพิ่นฟันไปที่ วิ่ง7ค่ะคุณพ่อคุณแม่ คืองามแถวบัดนี้ วิ่งไปที่7บนล่างนะคะ บนล่างนะคะเม็ดเดียวนะคะประจำงวดวันที่16มีค67นะคะงวดนี้เพิ่นกะได้ยินว่า ลงทุน10ล้านบาทคือเก่าคุณพ่อคุณแม่วิ่งบน10ล้านเอ้ยวิ่งบนจักเพิ่นเท่าใดดุนะคะเพิ่นเขียนว่าเพิ่นวิ่ง10ล้านนะคะหนูก็บ่รู้ว่าบนจักล้านล่างจักล้านเนาะก็ถือว่าเพิ่นลงทุนไป10ล้านบาทในงวดนี้นะคะมาบนก็ดีมาล่างก็ได้นะคะเพิ่นเฮงแน่นอนในงวดนี้ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเซียนส่องไปได้แนวทางมาดีๆเด็ดๆถือใจ FC นะคะคิดว่า FC แฟนช่องบุญนำโชคจะมักอยู่นะคะในส่วนเลขวิ่งนะคะก็เลยเอามานำเสนอ5งวดนี่แต่ของเพิ่นอีก ห้าดวงสมพงกันกับแนวทางเลขวิ่งสายทหารของแท้นะคะ5งวดนี้ FC มักนะคะไปตามน้ำเพิ่นของเพิ่นเข่าอีก FC ก็ได้โชคได้หมานเห็นว่าคือจังเลขวิ่ง15ล้านหั่นนะ ผู้ที่เพิ่นบ่ค่อยมักเส้นซองเพิ่นก็มาว่าโอ้ย เลขออกแล้วค่อยมาเว้าแม่นหลังหวยออกอิหยังจังซั่นจังซี่นะคะอันนั้นกันแล้วแต่คุณเด้อถ้าคุณบ่มักคุณกะบ่ต้องมาสนใจเนาะเบิ่งไปนะคะ ดิฉันนะคะมีหน้าที่หาแนวทางนะคะดิฉันก็เห็นว่าเป็นแนวทางที่ดีมากๆนะคะเพิ่นกะได้โชคได้มาเพิ่นกะวิ่งไล่เนาะก็คิดว่าเป็นประโยชน์แก่ FC แฟนช่องของดิฉันนะคะดิฉันก็เลยเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ให้ FC แฟนช่องของดิฉันได้เห็นนะคะบังเอิญดวงสมพงษ์กันนะคะเพิ่นเอาไปวิ่งน้ำเพิ่นก็ได้โชคได้หมานทันเด นี่แหละค่ะก็คือความหมายนะ <laughs> นี่แหละก็คือความหมายที่จะส่องหาแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะอยากให้เข้าใจกันนะคะถ้าว่าบ่ดีบ่เด็ดก็จักสิมานำเสนอสู่กันเบิ่งเฮ็ดหยังล่ะที่เอามานำเสนอก็ว่ามันที่เด็ดผุละไป เอานี่แคปหน้าจอนะคะ เลขวิ่งสายทหารของแท้มาแล้วนะคะสำหรับงวดวันที่16มีนาคม2567วิ่งบนล่างไปที่7เม็ดเดียวนะคะ ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ นี่คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะที่เซียนส่องออกมาเปิดโตสำหรับแนวทางเลขวิ่งสายทหารของแท้เนาะคุณพ่อคุณแม่จึงได้กะลองๆจอบๆเบิ่งก่อนนะคะถ้าบ่มักกะบ่ต้องตามนะคะหรือถ้ามัก กะอย่าฟ้าวเชื่อเพิ่นหลายนะคะเฮาก็บ่ฮู้ดอกนะคะว่าเลขของเพิ่นจะมาอีกบ่สิมาแท้บ่สิเป็นคือจังงวดเก่าเมื่อกี้นี่10ล้านนี่สิถูกอีกบ่นะคะเซียนส่องก็บ่ฮู้ได้คือกันเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่มีไผฮู้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเฮาจะต้อง พิจารณาเบิ่งดีๆนะคะเงินในกระเป๋าเฮาเนาะบ่มีไผควักออกมาได้นะยกเว้นตัวเราเองนะคะหรือว่าถือขโมยแค่นั้นเองคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เอาเว้านัวหัวม่วนนะคะบ่อยากให้ FC เครียดแท้ดีคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องนี่คิดยากเลยดิแต่ละมื้อแต่ละเว็นสิคิดมุกแปลกออกมาได้เว้าในคลิปนี่คิดยากคิดยากกลั่นกรองมาอย่างดี ย่าน FC บ่หัวนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่มีช่วงผ่อนคลายนำนะคะบ่แม่นว่าซีเรียสจริงจังแต่กับตัวเลขหลายนะคะเฮากะผ่อนแน่นะคะบ่แม่นอุ้ยจริงจังหวังคักหวังแน่นะคะ เส้นเลือดในสมองมันสิแตกตายคุณพ่อคุณแม่เฮาต้องมีช่วงผ่อนคลายช่วงอารมณ์ดีช่วงเครียดช่วงกดดันนะคะไม่ใช่ว่าจะกดดันไปตลอดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเล่นให้เป็นยานะคะเล่นให้ม่วนนะคะสำหรับตัวเลขนี่ ห้องคนมักเนาะบ่ถือก็เล่นต่อนะคะแต่ว่าก็เล่นพอประมาณคุณพ่อคุณแม่อย่าให้เฮาทุกข์ยากลำบากย้อนมันนะคะให้เฮามีความสุขดีกว่านะคะเนาะอันนี้กะหวังดีนะคะเซียนส่องหวังดีกะแนะนำกันซื่อๆดอกนะคะอ่ะสำหรับแนวทางเลขวิ่งสายทหารของแท้ในงวดนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะกะเซียนส่องกะหวังว่าอยากจะให้เป็นจังบุญจังว่านะคะเป็นคือจังเลขวิ่ง15ล้านมาอีกมาของเพิ่นอีกนะคะกะอยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะได้โชคได้ลาภนะคะกะมาลุ้นกันว่าจะมาตรงกับเลขล่าง15ล้านหรือเปล่านะคะกะค่อยติดตามไปเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณพ่อคุณแม่มีแนวทางอีกหลายแนวทางที่จะเอามานำเสนอในวันนี้นะคะฝากติดตามไว้ด้วยนะคะขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ